ตามมาครับเข้ามาดูความแปลกมหัศจรรย์ของอุโมงค์ฮะอุโมงค์เขาน้ำค้างณสถานที่แห่งนี้ครับนะเราจะเข้าไปตรงนี้ก็จะมีฮะมีป้อมยามสมัยก่อนเขาจะมีป้อมยามตรวจตาก่อนนะครับว่าจะมีคนแปลกหน้าเข้าไปในอุโมงค์ของเขาหรือเปล่าครับเขาก็มีครับอันนี้ก็เป็นฐานครับรู้ก็มาถ่ายให้ทุกคนได้เห็นได้ชมครับมันเป็นลักษณะนี้ครับหน้าฐานฮะก็จะมีครับจะมีห้องวิวาครับจะมีห้องวิวา5ดาวครับอยู่หน้าบริเวณแถวนี้สำหรับคนที่รักกันครับในกลุ่มของจคมแห่งนี้นะครับหลบหนีเข้ามาอยู่ในป่าแล้วก็มาเจอเนื้อคู่ครับก็มาแต่งงานกันฮะแต่งงานเขาจะมีห้องแต่งงาน5ดาวตรงนี้ครับเพื่อว่าเป็นเกียรติกับเป็นที่ยอมรับของทุกคนนะฮะในทัพในแหล่งสถานที่แห่งนี้ครับเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มชนที่อยู่ในป่าฮะที่เข้ามามีอุดมการณ์เดียวกันแล้วก็หลบหนีเข้ามาอยู่ในป่าครับรักกันก็สมหวังความรักสุขงอมก็มาแต่งงานก็จัดงานพิธีแต่งงานฮะอยู่บริเวณหน้าแถวนี้ครับแล้วพี่วุฒิก็จะพาทุกคนครับเดินต่อฮะเดินเข้าไปฮะเข้าไปภายในอุโมงค์ครับก็จะมีป้อมฮะป้อมยามตรงนี้ก็จะมีเป็นที่เป็นระยะระยะครับเขาทำเหมือนอย่างสมัยโบราณฮะที่เขาเคยมีอยู่นะครับเขาก็คงเหลือเอาไว้ฮะเพื่อว่าเป็นอนุสรณ์สถานครับเป็นสถานที่โบราณครับที่เก่าแก่มากๆครับสมัยสงครามโลกครั้งที่2ครับที่เขามีแนวความคิดทางอุดมการณ์ไม่ตรงกันนะครับก็เลยขัดกับอำนาจรัฐครับเห็นไหมครับ ทางเข้าฮะทางเข้าณสถานที่แห่งนี้ทางเข้าทางออกมีทั้งหมด16ทางนะครับแบ่งเป็นชั้นทั้งหมด3ชั้นครับระหว่างชั้นก็มีบันไดฮะมีบันไดต่อเนื่องครับเข้ามาในสถานที่แห่งนี้เขาไม่ให้สูบบุหรี่นะครับไม่ว่าบุหรี่ธรรมดาหรือว่าบุหรี่ไฟฟ้านะครับงดโดยเด็ดขาดครับเพราะว่ามันออกซิเจนบางจุดมันอาจจะมีน้อยใช่ไหมครับแต่ว่าเดินสบายๆครับเย็นๆครับเป็นอุโมงค์ดินครับ อุโมงค์ดินแห่งนี้ครับ ทำจากดินเหนียวนะครับใช้แรงงานคนขุดประมาณ200คนนะครับใช้เวลาการขุดครับประมาณ2ปีนะครับ2ปีก็ มีความยาวประมาณ กิโลหนึ่งได้ฮะคดเคี้ยวไปตามเขาครับเขาใช้เป็นที่หลบภัยทางอากาศครับแล้วเป็นที่พักเป็นที่ประชุมเป็นห้องของผู้นำที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้แล้วก็เป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับวิทยุสื่อสารต่างๆก็คือว่ามีเป็นเหมือนจะเป็นตึกเป็นกองบัญชาการเขา จีนจคมคือโจรจีนคอมมิวนิสต์มาลายาที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้ครับก็เป็นกองบัญชาการของเขาเลยครับที่เขาต่อสู้กับอำนาจรัฐครับเดิมทีเขาต่อสู้กับอำนาจรัฐอยู่ที่มาเลเซียครับทางภาคเหนือนะครับแล้วก็ถูกทางมาเลเซียครับตีถอยร่นมาเรื่อยๆก็มาอยู่ในเขตไทยณสถานที่แห่งนี้ครับเขาก็มาอยู่ครับสมัยก่อนตรงนี้จะเป็นเขตหวงห้ามนะครับเข้ามาไม่ได้คนภายนอกที่ไม่ใช่กลุ่มคนในกลุ่มของจคมไม่สามารถเข้ามาได้ฮะอยู่นี่เป็นเวลา40ปีครับ40ปีสมัยก่อนก็เป็นป่าเป็นเขาครับก็คงไม่มีใครเข้ามาครับเพราะว่าเป็นป่าเป็นเขาหมดเลยไม่มีถนนเข้ามาแบบปัจจุบันนี้นะครับเดี๋ยวจะบอกว่ามีถนนเข้ามาทำไมอำนาจรัฐเข้ามาไม่ได้ก็เพราะสมัยก่อนก็เป็นป่าครับ ตรงนี้เป็นภาคเหนือฮะแล้วก็เป็นภาคใต้ครับเป็นเขตกันชนระหว่างประเทศไทยกับประเทศมาเลเซียครับ เห็นไหมครับอุโมงค์เนี่ยเขามีบันไดเชื่อมระหว่างชั้นครับสวยครับบรรยากาศมหัศจรรย์พันลึกครับนี่จะมีห้องพักมีห้องพยาบาลที่นี่เขามีครบจบทุกอย่างครับนะแล้วมีห้องผู้นำนี่เป็นห้องผ่าตัดบางทีมีต่อสู้กับอำนาจรัฐมาแล้วได้รับการบาดเจ็บมาก็จะมีหมอครับที่นี่เขามีหมดทุกสิ่งทุกอย่างมีโรงพยาบาลมีกองบัญชาการมีที่พักมีห้องประชุมครับมีห้องสันทนาการอะไรต่างๆครบจบในอุโมงค์แห่งนี้ครับเขาจะเจาะครับมีทางเดินเข้ามาแล้วก็เจาะเว้นเข้าไปครับเป็นห้องของผู้นำบ้างอะไรเป็นห้องพยาบาลห้องเก็บอาวุธห้องวิทยุสื่อสารต่างๆนานาครับเข้ามาเรียนรู้ได้ครับนะครับไม่ใช่มีอยู่ที่ตะวันออกกลางอย่างเดียวนะครับที่มีอุโมงค์ของฮามาสอะไรต่างๆครับที่ประเทศไทยนี่โอ้โหมีมาแล้วเยอะแยะไปหมดครับมีมาแล้วตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่2ครับเห็นไหมครับ เขาจะมีกิจกรรมในนี้มีหลากหลายเยอะแยะครับไม่ว่าจะเป็นงานเสบียงงานธุรการงานเกี่ยวกับการฝึกอาวุธ ห้องยิงปืนอะไรต่างๆนานาครับมีครบฮะมีทุกอย่างเลยเดินเข้ามาเย็นครับทุกอย่างนี่ก็คือว่าเขาเป็นทำเขาขุดออกมาแล้วทำจากเอาดินมาฉาบฮะเอามาฉาบทำเป็นผนังฮะเดินเรียบๆครับอันนี้คือดิบๆนะครับที่เราเห็นอยู่เนี่ย ไม่มีการมาเทปูนซ้ำนะครับก็มีห้องยามีห้องสมุนไพรอะไรต่างๆนานาครบทุกอย่างพี่วุฒิพยายามถ่ายครับเอามาให้ทุกคนได้เห็นอย่างละเอียดเลยครับเหมือนอย่างทุกคนมาเที่ยวทริปกับพี่วุฒินะครับเราเข้ามาเที่ยวที่ อุโมงค์ประวัติศาสตร์ครับเขาน้ำค้างแห่งนี้นะครับเขาน้ำค้างแห่งนี้ครับอยู่ในป่าครับด้านบนฮะนี่คือมีสนามยิงปืนครับด้านบนที่สูงสุดครับเขาจะเรียกว่าเขาเหลียงซานนะครับเขาเหลียงซานแห่งนี้ด้านบนนี้อากาศสมัยก่อนสงครามโลกเมื่อสมัยก่อนมาแล้วครับไม่ใช่ตอนนี้นะครับสมัยก่อนเขาบอกอากาศเย็นมากๆเย็นจนกระทั่งน้ำค้างแข็งบนยอดหญ้าเขาเลยเรียกว่าเขาน้ำค้างนะเนี่ยเป็นที่มาของคำว่าเขาน้ำค้างคือเขาที่อากาศเยือกเย็นมากๆเลยครับนะครับนี่คือบรรยากาศครับเห็นไหมภายในถ้ำพี่วุฒิก็ถ่ายให้ทุกคนได้เห็นกันมาว่าแต่ละห้องเขามีอะไรบ้างแล้วก็มีรูปภาพประวัติศาสตร์ว่าเดิมทีครับที่เขาอยู่กันเนี่ยอยู่กันยังไงเขามีที่พักแล้วก็บัญชาการในการกองกำลังของเขาทำยังไงครับเขามีนิทรรศการอะไรต่างๆครบจบในทุกแห่งหนณสถานที่แห่งนี้ครับก็ยังมีฮะยังมีรุ่นที่ยังอยู่นะปัจจุบันนี้ยังมีหลงเหลืออยู่บ้างครับแต่ว่าพูดภาษาไทยไม่ได้เขาจะพูดภาษาจีนครับคนที่อายุประมาณสัก80 ปีขึ้นไป80 กว่าปีพวกนี้คือเคยอยู่ในนี้มาก่อนครับเคยสู้รบกับอำนาจรัฐมาโดยตลอดครับนะครับ40 ปี40 กว่าปีก็กว่ามาที่ผ่านมาเนี่ยครับก็เป็นแบบนี้ครับเห็นไหมอุโมงค์ที่มันเป็นขุดจากดินฮะใช้แรงงานคนนะครับไม่มีเครื่องจักรครับ ใช้จอบใช้เสียมครับขุดกันครับใช้แรงงานประมาณ200 คนครับใช้เวลาประมาณ2 ปีนะครับขุดได้ยาวประมาณ1 กิโลครับเห็นไหมครับระหว่างทางเดินมาเขา ก็เจาะฮะเจาะไปให้มัน สมมุติว่าเป็นที่พักเขาเนี่ยที่พักอะไรต่างๆนะเขาว่าเจาะเข้าไปครับเนี่ยเราจะมีที่นั่งมีที่นั่งอยู่เนี่ยเป็นแท่นดินครับเป็นที่นั่งที่นอนครับเป็นที่เก็บ อาวุธเก็บของต่างๆนานาของเขาครับมีอยู่ในถ้ำแห่งนี้ครับพี่วุฒิก็ถ่ายครับถ่ายทุกคนได้เห็นได้ชมครับบรรยากาศก็เป็นแบบนี้ครับถ่ายมาฝากทุกคน ที่อยู่ทางบ้านไม่ได้ออกไปไหนครับนี่คืออุโมงค์ครับอุโมงค์ปิยมิตรฮะอุโมงค์ปิยมิตร5ครับอยู่หมู่บ้านปิยมิตร5ครับอยู่ที่เขาน้ำค้างครับเห็นไหมครับเราเห็นอุโมงค์แปลกๆครับยาวมากๆครับเนี่ยมีทางออกทั้ง16ทางนะมีทางซิกแซกซิกแซกถ้าเกิดว่าสมัยก่อนเนี่ย คนเข้ามาเราวิ่งก็ไม่รู้ฮะแต่เขาพวกเขาจะรู้ฮะเนี่ยเขามีห้องประชุมด้านนี้มีห้องประชุมอะไรต่างๆนานาครับอยู่ภายในถ้ำแห่งนี้ครับห้องประชุมที่นี่ก็ว่าเย็นครับที่นี่ก็อากาศจะเย็นมากๆสมัยก่อนนี้ไม่มีไฟฟ้าเข้ามาเพราะเขาคงใช้ตะเกียงจุดนะครับนึกภาพไปนะครับตรงนี้อาจจะมีตะเกียงระหว่างทางมาเนี่ยก็จะมีให้แสงสว่างครับแต่ว่าเขาจะเคยชินกับความมืดนะฮะก็คงไม่สว่างเหมือนอย่างในปัจจุบันที่เราเดินเข้ามาอย่างนี้นะครับบรรยากาศก็เป็นแบบนี้ครับนี่คือเขาทำเป็นให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวได้นะครับเป็นตอนนี้ทุกคนที่อยู่ในนี้คือคนไทยนะครับประเทศไทยครับร่วมกันพัฒนาชาติไทยกันเรียบร้อยนะครับไม่มีแนวความคิดทางอุดมการณ์ที่แตกต่างกันไปนะครับเรามาร่วมกันพัฒนาชาติไทยครับชาติไทยจะได้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อไปนะครับอย่าขัดแย้งกันนะครับเราต้องสามัคคีซึ่งกันและกันนะครับนี่คือบรรยากาศของห้องประชุมครับห้องประชุมก็ด้านในก็กว้างเห็นไหมโอ้โหขุดไปแล้วก็ต้องลำเลียงดินออกไปเนี่ยใช้แรงงานคนเนี่ยเก่งมากๆครับมีความมุมานะนะครับเขาแล้วก็เขาก็หาที่หาทางดีมากๆครับภูเขาแห่งนี้คงถ้าเกิดเป็นภูเขาที่เป็นหินล้วนๆก็คงจะขุดมาไม่ได้อย่างนี้ครับคงเป็นภูเขาที่เป็นดินนะดินด้วยนะอาจจะมีหินบ้างครับก็ขุดก็เอาออกไปถึงจะขุดได้ครับถ้าเป็นภูเขาหินล้วนๆคงขุดไม่ได้ครับเขาเลือกทำเลที่ดีมากๆครับอยู่บริเวณฮะชายแดนไทยฮะไทยกับมาเลเซียครับอยู่ห่างกันไม่ไกลมากนะครับนี่คือฝั่งไทยครับนะเป็นฐานที่มั่นที่เขาเข้าไปมีปฏิบัติการในประเทศมาเลเซียครับแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วครับนะครับตอนนี้ก็เงียบสงบทุกสิ่งทุกอย่างครับเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันครับพี่วุฒิก็มาถ่ายครับเอามาถ่ายก็เป็น EP ที่1แล้วก็ EP ที่2อันนี้คือห้องทำงานของผู้นำ ห้องเขาจะมีห้องนี้โอ้โหสมัยก่อนคงอากาศเย็นมากๆครับไม่ต้องมีแอร์ติดครับผู้นำก็อยู่ในสถานที่แห่งนี้มีห้องนอนห้องที่พักอะไรต่างๆของผู้นำครับก็อย่าลืมกดติดตามพี่วุฒิไว้นะครับ ช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับแล้วก็ช่วยแชร์พี่วุฒินิดครับเพื่อว่าพี่วุฒิจะได้เอาภาพดีๆเอาสิ่งดีมาฝากทุกคนที่อยู่ทางบ้านครับที่ไม่ได้ออกไปไหนนะครับเป็นการเปิดค่าการมองเห็นสักนิดนะครับวันนี้ครับพี่วุฒิอยู่ที่อุโมงค์ครับอุโมงค์ปิยมิตร5ครับหรือว่า อุโมงค์เขาน้ำค้างครับอยู่ที่อุทยานแห่งชาติเขาน้ำค้างครับอยู่ที่อำเภอนาทวีครับอยู่ที่จังหวัดสงขลาครับเห็นไหมครับจะมีฮะระหว่างทางเนี่ยก็จะมีที่พักที่นั่งอะไรต่างๆนานาครับเดี๋ยวเราก็พยายามนะถ่ายพี่วุฒิเดินเข้ามาเนี่ยเข้ามาทุกจุดเลยครับเดินมาถ่ายให้ทุกคนได้เห็นได้ชมว่านี่คืออุโมงค์ครับอุโมงค์ที่สร้างกันมาเมื่อสมัยสงครามโลกครั้งที่2นะครับเป็นอุโมงค์ที่นะครับใช้แรงงานคนแท้ๆเลยครับแรงงานคนแท้ๆเลยอันนี้มันก็เป็นภาพไหวครับภาพไหวก็เดินมากๆก็เมื่อยก็เซครับเซไปเซมาเนี่ยนะครับนี่คือบรรยากาศครับบรรยากาศให้เห็นแบบนี้นะครับทุกคนครับพี่วุฒิอยู่ที่นะครับอุทยานแห่งชาติเขาน้ำค้างครับเขาน้ำค้างตรงนี้ครับก็เอาภาพดีๆเอามาฝากทุกคนที่อยู่ทางบ้านครับนะครับอย่าลืมกดติดตามพี่วุฒิไว้นะครับวันนี้พี่วุฒิขอกราบสวัสดีครับนะ